โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีชาว Roblox เลโก้ Blox fruits กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บดาบให้ครบในโลก2นะ บางดาบผมก็ไม่เอานะ เพราะว่ามันใช้เวลานานเกินไป เราจะไปทำในคลิปถัดไปแล้วกัน ตอนนี้เราก็เวล 1,400 แล้วนะขาดอีกประมาณ สัก 80 เวลอะเราก็น่าจะไปโลก3กันได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาไปดู วินาทีที่เราได้ดาบนะ เราจะไม่ spoil ว่าเราได้ดาบอะไรกันบ้าง ไปดูกันเอง ไปดูกันเลย มาดาบแรกที่ผมจะเอาก็คือเป็นดาบ ของรอนะ ผมจะให้เพื่อน ช่วยในการตีดาบนะครับผม ช่วยตีรอสิ อุ้ยขึ้นไม่ได้ มาเรามาตัวแรกกัน ตัวแรกก็ชิวๆน่าจะชิวๆเมืองบอตัวเนี้ย easy ป่ะเพื่อนการมันดีเพื่อนช่วยกัน วิชิวนะเลื่อนรถไวอยู่นะ แต่มันจะหลบเก่งไปหน่อยนะไอ้บอสตัวเนี้ย ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่บอกเลยชิวคิดว่าจะตึงกว่านี้คนเดียวก็ไหวมาดิ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งข้างเพื่อน อะ บอกเลยคนเดียวก็ไหว มาใกล้ตายแล้วทุกคน คนครับใกล้ตายแล้วครับจังหวะนี้ drop ไหมอุ้ย drop อะไรอ่ะ drop อะไรอ่ะอ่านไม่ออก drop อะไรวะ มันว่าจะเป็นโอ้เป็นหมวกรอเหรอ ไม่รู้ว่าตา drop กี่เปอร์เซ็นต์นะอุ้ยแต่มันก็เท่อยู่นะมันโคตรตีกอล์ฟเลย เกินไป เกินไป ไปเราไปดูตัวที่2กัน โอเคนะครับก็ตอนนี้มาถึงตัวที่2กันแล้วบอกเลยว่า ต้องดับ ขอดับได้ไหมไม่ใช่ขอดับขอดาบสิ ขอดาบได้ไหมล่ะอยากได้ ขอดาบได้ไหม เดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอนที่มันใกล้ๆตายแล้วกันนะครับผม ตาย อุ้ยโอ้โห drop เป็นหมวก ได้หมวกอีกแล้ว มันว่าหมวกมันจะ 100% นะ มันก็ง่ายสิ่งนี้ จบแล้วโอ้ยไปตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวที่3ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึง ตัวที่3กันแล้วเนาะ บอกเลยว่าตัวที่3นี้ขอหน่อยได้ไหม แม่ง skill รัวๆเลย เปิดหาคีหลบไปตีนี่แน่ ชายที่ผู้จะเป็นราชาโจรสลัดนะก็ต้องมีฮาคิทุกคนแหละ ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ ดูบอสแบบใกล้จะตายละ ขอปิดฉาก ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้แล้ว ป่ะเราไป ดูบอสตัวต่อไปแล้วกัน มานะครับตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ขออนุญาตเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเลือดหายไป ประมาณ 20% เลือดหายประมาณ 20% ตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วจะตายแล้ว ตาย โอ้โหก็ยังไม่ drop ยังไม่ drop นะครับผม ไปตัวต่อไปกันดีกว่า มาแล้วครับเข้าสู่ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะจำไม่ได้เราก็ลุมตีมันไปก่อนแล้วจังหวะนี้ ไปไหนแล้วมันชอบหายตัวหนีอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอาช่วยเจ้าแล้วเลือดเหลือมือหนึ่งแล้วเพื่อนจัดการมัน ตายแล้วตาย ก็ยังไม่ดับ ก็ยังไม่ดับ ไป เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะ ป่ะตัวนี้เราต้องได้ ขอได้ไหม ขอได้ไหมล่ะ นี่อ่ะหลบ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  โอ้ยจะตายแล้วเพื่อนจัดการมันเพื่อน จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ๊ โอ้ก็ยังไม่ drop อ่ะ มันยังไม่ drop โอ้โหจบแล้ว พอละกับการหาดาบรอ เราไปหาดาบ อันอื่นดีกว่า เอาละครับหลังจากที่ผมได้ฟาร์มไอ้สีเขียวๆนี้ก็ได้มาครบแล้วนะ100 อันพอดีเป๊ะๆเลย เราไปแลกดาบกันอยู่ห้องไหนวะ จำได้ว่าไปดูคลิปมามันอยู่ห้องซ้าย หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่เปล่า นี่แหละ พับ อุ้ยได้จะได้มาแล้วดูกันใช่ไหม นี่ไงดาบ โอ้ย เฟี้ยวเลย ไปดูท่าถือดีแม่ง เหมือนกับดาบไอ้นี่เลยไอ้ดาบบอสนั่นอะใต้ต้นไม้อะ เชโด เชโดเอ้ยเอา ไปกลับไปที่เดิมอะ ดูดิ เชโด เราไปหาดาบต่อไปกันดีกว่ามันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเสียวาเรียนั่นเองไป มาแล้วครับและดาบที่3ที่ผมจะเอาก็คือเป็นดาบของ ไอ้นี่นะสโมกกิ้งตุ๋ยล้อเล่ไม่ใช่สโมเกอร์อุ้ยเอาเปิดฮาคิ เปิดฮาคิแล้วตีเข้าแน่นอนไป ตัวแรกจะ drop ไหม บอกเลยเรามากระดวง ตัวแรกไม่ drop ไปตัวที่สองกันดีกว่า มาตัวที่สองกัน ตัวที่สองนี้เราต้องได้ แน่นอน บอกเลย เรามากระดวงจังหวะนี้ โอ้โห ตัวที่สองก็ยังไม่ดับ มาแล้วตัวที่สามของเรา ตัวที่สามของเรา ต้องได้ อุ้ยแล้วเราไม่ตีอ่ะ ตัวที่สามเราต้อง drop แล้วล่ะ โอ้โหยังไม่ drop ตัวที่สามก็ยังไม่ drop เลยนะครับ ตัวต่อไปกันดีกว่า มาแล้วครับและนี่ก็คือบอสตัวที่เสียงเรา ต้องได้แล้วล่ะบอกเลยแค่สี่ตัวก็พออย่าเรื่องเยอะโอ้โห สี่ตัวก็ยังไม่ drop เกินไปหรือเปล่า ไปเราไปตัวที่ห้ากันดีกว่า let's go นี่แหละตัวนี้แหละต้อง drop บอกเลย เรามากระดวงด้วยไง เราพูดมากระดวงโอ้โห ก็ยังไม่ดับเช่นเคย มาแล้วครับตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ต้อง drop ให้ฉันอุ้ยมัน smoke ใส่เรา เฮ้ยมองไม่เห็นเลยแต่อุ้ย drop แล้ว เย้เฮ้ drop แล้วพอจะ drop ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่ เฮ้ ผมเป็นกระบอกเป็นกระบอง เฮ้ โอเคเราไป ดาบต่อไปกันดีกว่านะไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงดาบที่ เท่าไหร่ที่แล้วไม่รู้แล้วเราจะมาเอาดาบนี้กันนะ ไม่รู้ใช้เวลานานไหมกว่าจะได้กว่าจะ drop จะเริ่มเลยตัวแรกของเรา เราบอกเลยว่าเรามากระดวง ผู้ที่มากับดวง เนี่ย ตัวแรกก็ไม่ drop ไปตัวต่อไปกันดีกว่า และตัวที่สองนี้ก็ต้อง drop แล้วล่ะ บอกเลยว่าเราต้อง drop ไม่ drop ไม่ได้ขอโอ้โหยังไม่ได้ ไปตัวที่สามกันมาตัวนี้แหละ ต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้ว อย่าให้มันเยอะไปกว่านี้เลย ขอเหอะ โอ้โห ยังไม่ดับ ยังไม่ดับอีกเช่นเคย ไปเราไปดูตัวต่อไปกัน มาและตัวนี้ก็ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆ คือต้องได้เท่านั้นล่ะ จะใช้โยรุหวดไปจังหวะนี้จะ drop ไหมโอ้โห ก็ยังไม่ drop อีกเหมือนเคย บอกเลยว่าตัวนี้แหละ ที่ข้าต้องได้มันมา ข้าต้องได้มันมา จะตายแล้วตายไหมผมยังไม่ตาย นี่แน่โอ้โหคิดว่า drop เห็นสีม่วงๆก็ยังไม่ใช่นะครับมันเป็น อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเป็นแม็ก อะไรสักอย่าง ตัวต่อไปกันดีกว่า มาแล้วตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เขาบอกว่าถ้าเราไม่คาดหวังมันจะได้ งั้นตัวนี้เราไม่คาดหวังแล้วกัน ไม่ต้องได้ก็ไม่เป็นไรเว้ย ไม่ต้องได้อะ ฉันไม่อยากได้ โอ้โหแม่ง ก็ไม่ได้จริงๆว่ะ แม่งขี้งกไปไหนวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะ เฮ้ยเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนตีอยู่รอด้วย รอด้วยเพื่อน รอด้วย รอด้วย โอ้เหมือนว่าก็ยังไม่ดับ ตัวนี้แหละไอ้เจ้าบอสฟูจิโทระ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงก็ต้องได้วันนี้ โอ้โหไม่มีวี่แววแม้แต่จะได้ ก่อนที่เราจะไปตีบอสกันขออนุญาตแวะมาสุ่มผลก่อนนะกันว่าเราจะได้ผลอะไรขอผลดีๆ อุ้ย ผลอะไรอ่ะอ๋อผลบาเลีย เกลือ เกลือ ไปยังเก็บได้เพราะเรายังไม่มี ไปตีบอสกันดีกว่านะจ๊ะ มาแล้วครับบอสตัวนี้แหละต้องเป็นดาบแกต้องเป็นของฉันเอาดาบแกมาไอ้หนุ่ม ไอ้แก อุ้ยโอ้ ยังไม่ใช่ดาบเนาะ มาแล้วครับผมแล้วตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ว่าเราต้องได้มาจะได้ไหมมาดูกัน skill X อันหน้าตึงๆโอ้โห แม่งงกจัด อีบอสเนี่ย เชี่ยแก่ โอเควะ ไปตัวต่อไปกันเลย มาจังหวะนี้เราต้องได้แล้วล่ะ ขอได้ไหมอย่าให้มันยากไปกว่านี้เลยไปโอ้โห นี่ก็ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วตัวนี้แหละตัวที่รอคอย ตัวที่รอคอยของเราเป็นตัวที่ได้นั่นเองบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ได้บอกเลย มันจะออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ตีบอสนั้นไป สักพักหนึ่งก็ผมรู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยกับบอสนั้นมาก เรามาดาบที่ โหดๆกันดีกว่าในโลกสองนี้แบบดาบเล่นโง่คุกันนะ ดาบหายากเลย เราไปตีกันโอ้แต่เหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีไปเราไปเซิร์ฟต่อไปกันเลย มาแล้วครับเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะมีนะครับ บอกเลยว่าต้องได้ขอตัวเดียวได้ไหมล่ะตึงๆ ขอแบบตัวเดียวตึงๆเลย ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมล่ะ โอ้โห ตัวแรกมาเฮ้ย เฮ้ยได้ เฮ้ยได้เลย ได้อะไรเนี่ยกุญแจอะไรเนี่ย ฮะกุญแจอะไรวะ เฮ้ยเปิดไม่ได้ หรือว่ามันไม่ใช่วะ มันไม่ใช่แน่เลย โอ้จบละ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปมา กุญแจเมื่อกี้มัน ไม่ใช่นะฮะมันต้องเป็นตัว H นำหน้า โอ้โห อุตส่าห์ดีใจเก้อๆเลยแบบ ทีเดียวได้อะดวงโคตรดี เกินไป โอ้โหไม่ดรอป ไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่า เหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนตีอยู่ขอแจมด้วยได้ไหม เฮ้ย เอากลับมาขอแจมด้วย โอ้ยกระเด็นไปไหนล่ะ เอาโอ้ยอย่าเพิ่ง stun สิเพื่อนมาดิมาดิยืนวัดตายซะ โทษทีเพื่อนโอ้โหแล้วก็ไม่ดับ โอ้เราควรล้มเลิกกันนะ โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นดาบเรนโงคุนะตอนที่ ผมอะอัดคลิปใช่ปะ ผมไปตีบอสแล้วมันไม่ drop เลย ตามที่ทุกคนได้เห็นในคลิปแล้วอะมันไม่ drop ใช่ปะแล้วผมก็ ไปตีนอกรอบมา drop มา drop กุญแจมาแล้วผมก็ได้ดาบนี้มาเลย แล้วผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ดาบที่ผมได้วันนี้ก็ ดาบที่ผมได้ในโลกสองดิมันก็มีไม่เยอะ ที่ผมได้แบบไม่มีคูณสองด้วยไง ประเด็นอ่ะ ดาบก็มีไม่เยอะเนี่ยอันนี้ก็ได้จากโลกสองมาเหมือนกัน ดาบนี้ดาบอะไรไม่รู้ นี่ ได้จากตรงเกาะเรือที่มันเป็นเรือ มาดูดาบนี้กันดาบที่เอ้ยอันนี้เป็นดาบของแชงค์แล้วก็ดาบนี้นะ ได้จากโลกสองเหมือนกัน แฮ่ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเป็นเลโก้ของจริงว่ะ แล้วก็ดาบที่สี่ ดาบนี้ได้จากโลกสองเหมือนกันนะ ก็มีสี่ดาบนะที่ผมได้จากโลกสองนี้ ไม่เยอะ ทุกคนจะถามว่าทำไมผมไม่เอา ทำสามดาบนะมันแบบใช้เวลานานมากแล้วพอจะไปเก็บใช่ปะมัน มีคนแย่งนะ ผมก็เลย เก็บไว้ทำคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคลิปหน้าเราจะ
ไอ้สัส
กำลังพูดเลย คลิปหน้าเราจะนี่นะ ไปโลก3กัน บอกเลยตึง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ